สวัสดีค่ะพ่อว่าน
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อวานค่ะ
ฝัน
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็มาติดตามแนวทางความฝันกับพ่อว่านเนาะค่ะเนาะมาหาเพิ่นอยู่ไร่ยางเพิ่นค่ะท่านผู้ชม เรื่องราวความฝันพ่อว่านสิเป็นจั่งใดก็ให้พ่อว่านเว้าให้ฟังเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะฝันว่าจั่งใดคุณพ่อรอบนี้
รอบนี้ก็ฝันว่าไอ้ตำรวจไล่จับ ตำรวจไล่จับแต่ว่าไม่จับหรอก ว่า หนีหนีหนีไปก็ไป ก็เลยบอกตัวเองบอกว่าโอ้ยมอบตัวซะ บ้านนี้ เจอตำรวจมันมาจากสายบุตรเต็มกันทางเลย ยากเป็นแถวบ้านนี้เพิ่งก็คุมตัวไป
ค่ะ
กุญแจก็ไม่ได้ใส่เลย คุมไปทั้งชุดกะกีทั้งคนธรรมดาก็มี
โอ
มันห้ลายหลายแห่งมันก็คือคนบวชหนัก
ค่ะ
เนี่ยครูปานี้ ย่างย่างไป อันนี้ก็ เพิ่งก็ว่า ผมก็เลยบอกว่า พ่อขอโทษ เนี่ยเขาก็หยุด ชะงักกันเลยมัน
เขาก็เศร้าจับ เขาก็เศร้าคุ้มโตงสิบ่
เขาคุ้มหมาอยู่แต่ว่าเขา พอผมว่าพ่อขอโทษขนาด
หยุดเลย
หยุดทั้งเบิดเลยยืนอยู่ซื่อๆกันเลย
ยืนแบบ คือหุ่นนี่บ่คุณพ่อยืนบ่ติงนี่บ่หรือจั่งใด
ก็ยืนบติงแล้วแต่ว่ามันก็บ่าซึ่งเป็นหุ่นก็โค่นนี่ละแต่
โอ้ ค่ะแต่ว่าเพียงแต่ว่า
พอเห็นชุดกะกี มีคนมาคุมพ่ออยู่แต่เขาไม่ได้จับอย่างนั้นมีแบบคุมไปซื่อๆนะ
ค่ะ
ค่ะบ่ได้ใส่กุญแจมือ
ค่ะ
บอ
เนาะ
อันนี้ผมก็บอกว่าพ่อขอโทษ เท่านั้นแหละผมก็หูเมื่อ
อืม จับนี่ในความฝันนี่รู้บ่ว่าคุณพ่อนี่เฮ็ดผิดข้อหาอิหยังคือสิมา
เขาคุมตัวซื่อๆ
จับประเทศแล้ว
คุมตัวไป
บ่มัน เหตุผลมันมาจากพ่อก็จำบ่ได้
บ่รู้เลยว่าสิจับเรื่องหยัง
บ่ ฮู้แต่ว่าหนี
อ๋อ
คิดว่าไปมอบตัวผมว่า เจ้าของว่ามอบตัว
ค่ะ
มอบตัวบ้านนี่ มาจากแถวเป็นแถวเลยบ้าน
พอมอบตัวแล้วลังไล่ไล่มาตำรวจ
แต่ อืม
มาคุมตัวกัน
นั่นละก็มอบตัวปั๊บ ก็พากันย่างไปเลยบ้านนี่ อู้เป็นแถวคนหลายแห่ง
ใส่ชุดตำรวจเลย
ใส่ชุดกะกีก็มี สองผู้หญิงก็มีผู้ชายก็มี
อืม
นอกเครื่องแบบมีบ่
ก็มีเบิดนั่นละ คือคนไอ้ขึ้นบวชนาคอะนะ
อืม
คนหลายเดินก็ไปแถวเลย แต่ก็เห็นอยู่มองเดียวที่ผมยืนอยู่นะ
ค่ะ
ก็มีตำรวจ สองสามคนก็ แล้วก็น้องๆก็มีแต่ คน
คนธรรมดา
คนธรรมดาหลายเป็นแถวเลย
ค่ะ อืม
บ้านนี้ ผมยังคิดว่าเอ๊ มันเป็นเลขอีหยังวะ
คือจังคนแห่นาคคือจังเป็นบุญจังซี่บ่
แต่ว่าบ่เห็นเห็นแต่คน เห็นแต่คนหลายแห่ง
ค่ะ
แต่ว่าไอ้ แต่ว่า บ่ได้แห่บ่ได้หยังนะแค่คุมตัวมันไปซื่อๆ
ค่ะ อืม
แต่คนหลายเป็นแถวเดินก็คือคนบวชนาค
ค่ะคล้ายๆกัน
เออคล้ายๆกัน
แต่ว่าก็บ่ได้บวชนาค
บ่
ค่ะ
บ่เห็น
ค่ะ
บ่ได้ส่องไปจังซี่นะ ยืนเห็นแต่เฉพาะที่เขาคุมไปซื่อๆเออเห็นแต่ตำรวจ
เห็นแต่ตำรวจนี่ล่ะชัดเจน ค่ะ
คุมไปแต่ว่า
ตำรวจจักคนพอ
เอ๊ะเห็นในชุดตะกีนี่มันอยู่ประมาณสามคนละ
สามคน
เออ
บาดนี้พ่อสิตีตัวเลขเป็นตัวใด
แต่ผมก็จะตีตัวไหนแต่ว่าตีว่า
คันฝันเนี่ย
เอาตีเอาตัวนึงเด้อ
ค่ะ
เออแต่ว่าผมเอาให้เอา70ก็แล้วกัน
70
ค่ะ
เออ
โอ้ค่ะ
มัก 70เนาะ
เออผมมัด 70นะ
โอ้
ค่ะ
คุณพ่อว่านมัก 70ตัวเดียวเลย
อ่า
หรือว่าอยู่ซื่อๆก็จัก
ตัวเอาไอ้นั่นบ่สาม
703บ่คุณพ่อ
เออก็ถึงว่าลองไปเบิ่ง
อื
ค่ะ
เออเพื่อมัน
ม
อันนั้นเนาะ
หาหมานเนาะ
เออเพื่อมัน
703 เพราะว่าตำรวจก็สามคน
อ่า
จับนี่ก็เป็น7แล้ว
อ่า
แต่ว่าคุณพ่อนี่มักศูนย์ก็เลยเพิ่มเติมเข้าไปบ่โอ
เออเออเพิ่มเติมเข้าไป้
ค่ะค่ะ
อืม
ฝันมื้อใดนี่คุณพ่อ
เมื่อวานแต่ว่าเมื่อคืนนี่ฝันอยู่แต่ว่ามันจำบ่ได้
โอ้
ค่ะ
อืมเมื่อคืนก็ฝันแต่ว่าจำบ่ได้
ก่อนพูนก็ฝันว่าไปอาบน้ำ
ค่ะ
ไปอาบน้ำบัดนี้ไปกับผู้หนึ่งผู้ชายคนอายุสูงก็ละประมาณ60 กว่านั่นละ
อายุหลายแล้วค่ะ
อันนี้บัดนี้ ก็ไปอาบน้ำเขาว่า เอาก็เอาขึ้นขึ้นเขาบอกจังซี่
อาบน้ำสาบ่หรือน้ำหอง
อื ม
ว่าน้ำ ห้วยน้ำของนี่ละ
น้ำ ของเนาะ
เออน้ำคลองนี่ละแต่ว่า ขึ้นขึ้นประมาณนี้ก็พากันไปเมื่อ
โอ้
มันสั่นมันฟัน
บอกว่าขึ้ น
เออเขาบอกขึ้นขึ้น
บอกคุณพ่อนั่นขึ้นจากน้ำคุณพ่อนี่อายุเท่าใดคุณพ่อ
ครับ ว่าพ่อ เดี๋ยวนี้เหรอ
ค่ะ
50 59
59ปีบ่แน่เนาะขึ้นบอกให้คุณพ่อขึ้นนี่อาจจะเป็น60ก็ได้ขึ้นแต้มหนึ่งเนาะ
อ่า อ่า
ค่ะ
ค่ะเพราะว่าในความฝันนั้นผู้เฒ่าผู้นั้นบอกให้
อ่าขึ้นขึ้นขึ้น
พ่อวานนี่ขึ้นแม่นบ่คุณพ่ออืมค่ะค่ะ
ครับ ขึ้นจากน้ำขึ้นขึ้น ผู้ชายคนดำ
เคยเห็นหน้าบ่เคยเห็นหน้า
ดำสูง ผู้ชายคนนั้นบอก
ค่ะ
บ่แต่ ร่างกายของเพิ่นน่ะดำสูงใหญ่
ค่ะ
เออแต่ว่าไม่ได้เห็นหน้าเพิ่นนะ มานำกันสองคน
ห่วย คิดว่าคนหรือผีคันว่าบ่เห็นหน้าเห็นแต่ตัว
ก็เห็นแต่โตเพิ่น แต่หน้าบ่เห็น
บ่ สงสัยผีเนาะ
ก็บ่ฮู้แล้วก็ว่า พาไปมาถึงมันก็จะมาอาบน้ำ อาบน้ำเสร็จก็ว่าเขาก็บอกขึ้นขึ้นขึ้น ก็พากันเมื่อแต่เมื่อไปไส ฮู้เมื่อ ตั้งหลายมื้อแล้วตั้งแต่
ค่ะ
ค่ะ
บุญ
แต่ว่าบ่
ค่ะ
น้ำเพิ่นละ
มีหัว
บ่มีหัว
มีเบิด
มีครบเบิด
เออมีครบหมด
แต่ว่าหันบ่ให้เห็นหน้า
เออบ่เห็นเห็นแต่ร่างกายเพิ่นเห็นแต่โตเพิ่น
อ๋อ เห็นแต่โต
เออ
มีอยู่แต่ว่าเพียงแต่ว่าบ่เห็นหน้าเพิ่นเพิ่น่บ่ให้เห็นหน้าโอ้
บ เห็นแต่โตเออ แล้วก็เขาใส่กางเกงสีดำนะกางเกงขาสั้นสีดำถอดเสื้อ
ค่ะ
ค่ะ
เออผมว่าขึ้นขึ้นขึ้นผมก็
แต่ว่าคำว่าขึ้นนี่ชัดเจนเลย
พาขึ้น อ้าวขึ้นขึ้น
อ๋อค่ะ
ก็ขึ้นจากน้ำนะ
ค่ะ
ก็ พาเมื่อไปก็ แต่อันนี้หูเมื่อเลย
เรื่อง ค่ะเรื่องราวความฝันของ ลุงสังวานมีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ หรือ
บ่มีแล้วมีแค่นี้แหละครับ
ค่ะ
<chuckles>
ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขที่เราให้ท่านผู้ชมทางบ้านฟังเนาะค่ะ ขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ครับ
ะ
ะ
เดี๋ยว
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของพ่อว่านเนาะค่ะเนาะ703ค่ะท่านผู้ชมอายุพ่อว่าน59ปีกันไว้ก็คือ60เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะพ่อว่านนี่ฝันเห็นตำรวจ3คนค่ะสิมาจับเพิ่นเนาะค่ะเนาะก็เลยตีตัวเลขจากความฝันนี่เป็น703ตัดหน้าตัดหลังเอาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะและอีกต่อมาเพิ่นก็ฝันว่าเพิ่นได้ลงไปอาบน้ำค่ะท่านผู้ชม ก็มีผู้ชายผู้เฒ่าบอกเพิ่นว่าขึ้นมาขึ้นมาว่าซั่น คุณพ่อเพิ่นอายุ59ปีก็ให้ท่านผู้ชมซื้อกันไว้60นำเนาะค่ะเนาะก็แล้วแต่ท่านผู้ชมสิมักเนาะค่ะเนาะคันมักก็จัดคันขัดก็ให้เบิ่ง เพื่อเป็นแนวทางเพื่อ ใช้ดุลพินิจพิจารณาเอาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อกะขอขอบคุณท่านผู้ชมค่ะที่กดเข้ามารับชมรับฟังเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะถ้ายังบ่กดติดตามจ่าป้อกะขอฝากช่องแหน่เด้อค่ะท่านผู้ชม อย่าลืมกดติดตามเนาะค่ะเนาะเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขแนวทางความฝันดีๆค่ะถ้ามีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อกะสิไปติดตามมาฝาก FC ทางบ้านคือเก่าค่ะสุดท้ายนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะโชคหมานกับตัวเลขของพ่อว่านค่ะ703เนาะค่ะเนาะอายุ59ปีกันไว้60เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ